ตอนนี้ไปพึงพากันตั้งใจ วันนี้ เป็นวัน ปัณรสี ดิถีที่สิบห้าค่ำ แห่งสุกปัก เป็นวัน เดือนเก้าเพ็ญ พระจันทร์เต็มดวง เราได้ อยู่จำพรรษากันมา นี่ก็นับว่า ได้กึ่งกลางพรรษาแล้ว ขอให้พากันทบทวนดู ว่าการที่เราอยู่จำพรรษามานี่ เราได้ประกอบกุศลคุณงามความดีให้ก้าวหน้าไปขนาดไหน นี่เป็นหน้าที่ของเราทุกคน ที่จะต้องประเมินผลแห่งการปฏิบัติ ให้ได้ เพราะการทำอะไรนี่ ทุกคนมันก็มุ่งหวังผลที่ดี อันเป็นที่พอใจทั้งนั้นเลย ไม่ใช่ว่าทำแล้วไม่หวังผลอะไรเลย ทุกคนเนี่ย มันต้องหวังผลทั้งนั้นแหละ อันท่านทำอะไรไม่หวังผลนี่มีแต่พระอรหันต์ เพราะว่าท่านได้ ละบาปบำเพ็ญบุญหมดแล้วเต็มหมดแล้วไม่มีที่จะทำต่อไปอีกแล้ว สำหรับผู้ที่ยังไม่สำเร็จอรหัตอรหันต์นั่นนะ หมายความว่าบุญกุศลยังบกพร่องอยู่ ยังไม่เต็ม เมื่อบุญกุศล ยังไม่เต็ม จำเป็นต้องสร้างเรื่อยไป เพื่อให้มันเต็ม เหมือนอย่างตักน้ำใส่โอ่งใส่ไหอย่างนี้นะ เมื่อได้ตักเข้าไปแล้วมันก็มุ่งหวังให้มันเต็มนั่นเนี่ย เมื่อโอ่งใหญ่มันก็ต้องตักนาน ต้องหลายถังกว่ามันจะเต็ม อย่างนั้น อันนี้ชั้นใดก็เหมือนกันเนี่ย ท่านผู้สร้างบารมีในโลกนี้ ผู้ที่มีความปรารถนา กว้างใหญ่ไพศาลก็ต้องสร้างนานอย่างผู้ที่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าอย่างนี้ ก็ต้องสร้างนาน หลายอสงไขย กลัวว่าพระบารมีนั้นจะเต็มบริบูรณ์ อ้าวเช่นอัครสาวกเบื้องขวาเบื้องซ้ายหมู่นี้ ก็ต้องสร้างบารมีมากกว่าคนธรรมดาสามัญ แล้วพระสาวก ผู้ใหญ่ เช่นท่านสร้างบารมีปรารถนาให้ ได้จตุปฏิสัมภิทาญาณ หรือว่าให้ได้ ฉลพิญโยคือได้อภิญญาณหก ให้ได้ไตรวิชา เช่นวิชาสามน่ะ หมู่นี้แหละ ท่านผู้ปรารถนาให้ได้ คุณสมบัติอันพิเศษดวงนี้มันก็ต้องสร้างบารมีให้นานสมควร ให้เต็มขั้นนั้นกว่าจะได้ก็ดี เป็นอย่างนั้น ผู้ที่ ไม่ได้มุ่งหวังคุณพิเศษดังกล่าวมานั้น ทำบุญกุศลอันใด อธิษฐานใจขอให้ อาสวะกิเลสตัณหาในใจนี้จงหมดไปสิ้นไป ถ้ามุ่งเท่านี้นี่ พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่เกินแสนกัป ตั้งใจสร้างบุญบารมีไปถึงแสนกัปก็เต็มบริบูรณ์ ก็บรรลุมรรคผลนิพพานไป พ้นทุกข์ภายในสงสารไปไม่ต้องมาเที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่ในโลกนี่ แสนยากแสนลำบาก นี่แหละให้พากันรู้จักจุดหมายปลายทางของเราทุกคน จุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่พระนิพพาน ไม่ใช่ว่าอยู่ที่อื่น อะไรเล่า พาให้คนเราอยาก บรรลุถึงซึ่งพระนิพพาน ก็คือความทุกข์นี่เองแหละ เป็นเครื่องกระตุ้นใจให้ ดิ้นรนอยากจะ ให้ได้บรรลุถึงซึ่งพระนิพพาน เพราะพระนิพพานนี่เป็นที่ดับทุกข์ ดับร้อนโดยประการทั้งปวง เป็นบรมสุขเป็นสุขอันยอดเยี่ยม ไม่มีสุขอื่นยิ่งไปกว่าพระนิพพาน เป็นยอดแห่งความสุข สุขอื่นยิ่งกว่านี้ไม่มีเลย อันสุขอยู่ในโลกอันนี้เรา ได้รับกันนี่ มันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนา ผู้ใดมีบุญมากก็มีสุขมาก หมดบุญแล้วก็หายหายความสุขก็หายไป นี่ท่านจึงเรียกว่าสุขอิงอาศัย สุขอิงอาศัยวัตถุ ต่างๆเมื่อวัตถุนั้นหมดอายุลงความสุขก็หมดไปตามกัน เหตุฉะนั้นแหละนักปราชญ์ทั้งหลาย ท่านจึงไม่ติดอยู่ในความสุขชั่วคราวดังกล่าวมานั้น แม้ไปเป็นเทวดาอยู่สวรรค์ก็ว่ามีความสุขมาก แต่สำหรับผู้ที่ ตั้งแต่เป็นมนุษย์นี่ ได้บำเพ็ญบุญกุศลให้ครบวงจร เช่นนี้เมื่อไปเกิดในสวรรค์ท่านก็ไม่ติดอยู่ในความสุขในสวรรค์ ท่านก็มีปัญญามองเห็นว่าความสุขในสวรรค์ก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน พอหมดบุญวาสนาลงไปแล้วก็หมดความสุขอันนั้นไป เป็นอย่างนั้น แต่เป็นมนุษย์นี่ให้ทานก็ได้ให้รักษาศีลก็ได้รักษา ภาวนาก็ได้ภาวนาฟังธรรมก็ได้ฟัง เช่นนี้ ได้ อบรมจิตใจให้หนักแน่นตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณ แล้วก็อบรมปัญญาให้เกิดขึ้น มองเห็นสังขารนามรูปอันนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเสมอไป แต่ว่าบุญวาสนายังไม่เต็ม ก็ยังบรรลุมรรคผลนิพพานยังไม่ได้ก่อน เช่นนี้นะ หมดอายุสังขารอันเป็นมนุษย์แล้วไปเกิดสวรรค์ ก็ไปภาวนาอยู่สวรรค์นั่นแหละ สวรรค์นั่นไม่ได้ทำบุญทำทาน เพราะไม่มีวัดวาศาสนาไม่มีพระสงฆ์ที่เป็นเนื้อนาบุญ จะได้ทำบุญทำทาน ก็ภาวนา นั่นแหละ อันเทวดานั้นได้ชื่อว่ามีศีล ตั้งแต่เป็นมนุษย์นี่แล้ว เมื่อไปเกิดเป็นเทวดาก็มีศีล อยู่ประจำตัว วันนี้ก็มีแต่ตั้งหน้าภาวนาทีนี้สำหรับผู้ที่ ได้ภาวนาไปแต่เป็นมนุษย์เนี่ยไม่หลงไม่ลืม ไม่หลงไม่ลืมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของไม่เที่ยง เมื่อไปเห็นสมบัติเทวดาแล้วก็ไม่หลงไม่เมาในสมบัติเทวดา ก็ยังนึกว่ามันไม่เที่ยงอยู่นั่นแหละ ก็ได้ภาวนาเจริญ ภาวนาอบรมจิตใจอยู่โดยลำพัง ก็ทำให้อินทรีย์นั่นแก่กล้าขึ้นไป ทีนี้เมื่อพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง อุบัติขึ้นมาในโลก แล้วเสด็จขึ้นไปจำพรรษาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ได้ไปแสดงพระอภิธรรม เจ็ดคัมภีร์อันนี้โปรดพุทธมารดาและเทวดาทั้งหลายนะ บรรดาเทวดาทั้งหลายผู้มีอุปนิสัยแก่กล้า เมื่อได้ฟังพระอภิธรรมเทศนาแล้ว ก็สามารถบรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้ สามารถบรรลุมรรคผลได้จนตลอดถึงอรหัตตผล อันสำหรับเทวดาที่ไม่ตั้งแต่เป็นมนุษย์นั่น ได้เพียงแค่ให้ทานรักษาศีล ไปเท่านี้แต่ไม่ได้ภาวนาไม่ได้ฟังธรรมเท่าไร เทวดาเหล่านั้นน่ะ เมื่อเมื่อตายจากมนุษย์ไปเกิดเป็นเทวดา ไปเห็นสมบัติอันเป็นทิพย์นั้นแล้วก็ ติดใจอยู่ในสมบัติอันเป็นทิพย์นั้น เพลิดเพลินมัวเมาอยู่อย่างนั้นไป เทวดาเหล่านั้นแม้จะฟังพระอภิธรรมเทศนาก็ไม่ได้บรรลุมรรคผล ได้แต่ความเลื่อมใสศรัทธาเท่านั้น เพราะว่าเป็นผู้มีอินทรีย์ยังอ่อนอยู่ อันนี้ให้พากันเข้าใจ ฉะนั้นเรื่องการ ภาวนาการอบรมจิตใจนี่ จึงได้ชื่อว่าเป็นข้อปฏิบัติข้อสุดท้าย ถ้าจะอุปมาแล้วก็เหมือนอย่างบุคคลทำการค้า เมื่อลงทุนซื้อของไปใส่ร้านไว้ เมื่อไม่มีลูกค้าไปซื้อนี่ก็ รู้สึกว่าอึดอัดใจ ไม่มีเงินทองที่จะมาหมุน ของตกค้างอยู่ในร้านนั้น ถ้าว่ามีลูกค้าไปซื้อเข้าบ่อยๆเข้าไปอย่างนี้ เจ้าของร้านก็รู้สึกดีอกดีใจ อย่างนี้แหละ เมื่อได้ขายสินค้าหมดได้ รวมเงินมา ไว้ใน ธนาคารแห่งเดียวกัน แล้วอย่างนี้ก็ดีอกดีใจมากนั่นแหละ ทุนเท่าไรกำไรเท่าไรก็รู้กันหมดเลยแบบนี้ ก็อุ่นอกอุ่นใจว่าตนทำการค้านั้นได้ผลจริง อย่างนี้อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ การ ที่บุคคลมาปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ มันก็เหมือนกันกับลงทุนค้านั่นเองแหละ ทีนี้ถ้าหากว่าปฏิบัติไปไม่ให้ครบวงจรเนี่ยมันอาจจะขาดทุนไปก็ได้ ถือว่าได้แต่ให้ทานอย่างเดียวรักษาศีลอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ฟังธรรมแล้วไม่ภาวนา ไม่ทำใจให้สงบระงับ ไม่เจริญปัญญาให้เกิดขึ้น เช่นนี้บางทีก็ อาจเสื่อมไปได้เสื่อมจากทานจากศีลไปก็ได้ ในเมื่อกิเลสมันเกิดขึ้นในใจหนาแน่นเข้าไป เพราะไม่ได้ชำระมันนี่ไม่ได้ภาวนา มีแต่อยู่ไปตามยถากรรมเฉยๆอย่างนั้น มันก็ทำให้กิเลสมันงอกงามขึ้นในใจ นี่มันอาจทำให้เกิดความเห็นผิดว่าทานไม่มีผลรักษาศีลก็ไม่มีผล เพราะว่าภายในจิตใจไม่ไม่สบาย ให้ทานไปเท่าไรยิ่งยุ่งใจทุกข์ใจ รักษาศีลไปเท่าไรก็ยิ่ง ลำบากใจอะไรไปทำนองนี้นะ มัน อาจถอยหลังเลยทีนี้นั่นแหละ ทีนี้ถ้าผู้ใดมาภาวนาแหละ ตั้งใจนั่งสมาธิภาวนา นั่งขัดสมาธิเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรงหลับตา อย่าไปก้มนักอย่าเงยนักอย่างนี้นะ ต่อจากนั้นก็ ตั้งสติเพ่งลมหายใจเข้าหายใจออกเข้าไป หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกมาก็รู้ หายใจเข้ายาวหายใจเข้าสั้นหายใจออกยาวหายใจออกสั้นก็รู้ ตามรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่อย่างนั้น ใจมันก็ไม่ได้คิดไปทางอื่น นี่มันมันก็สงบอยู่ อันที่ท่านสอนให้ เพ่งลมหายใจนั้นไม่ใช่อื่นไกลอะไร เราผูกใจอยู่กับลมหายใจนั้นแล้วมันก็ไม่คิดไปทางอื่น ให้มันรู้อยู่แต่ลมมัน อ่า ก็แสดงว่าจิตนั้นมันก็ตั้งอยู่ภายในบ่นี่ มันไม่คิดส่งออกออกไปข้างนอกมันมีลมหายใจนั้นเป็นเครื่องอยู่ ในเบื้องต้นนี่นะให้เข้าใจ การภาวนาขั้นต้นนี่ท่านมุ่งหวังให้จิตสงบลงเป็นหนึ่งเท่านั้น ไม่ประสงค์ที่จะให้รู้ให้เห็นอะไรก่อน ให้จิตคือความรู้สึกอันนั้นตั้งเป็นหนึ่งอยู่ในปัจจุบัน พร้อมด้วยสติสัมปชัญญะ รู้ ว่าจิตนั้นสงบอยู่ ไม่มีกังวลอะไร อย่างนี้นะคำว่าสติสัมปชัญญะนั้นนะ รู้จิตว่าสงบอยู่ เป็นหนึ่งอยู่ในปัจจุบัน หายใจเข้าก็รู้ว่าจิตนั้นสงบเป็นปกติอยู่ หายใจออกก็รู้ว่าจิตนั้นสงบเป็นปกติอยู่ ไม่ห่วงหน้าห่วงหลังอะไร นี่ ให้กระทำในใจอย่างนี้ การฝึกใจทำให้ใจสงบเนี่ยนับว่า เป็นจุดหมายเป็นเป็นความมุ่งหมาย อันสำคัญไม่ใช่น้อย เพราะคนส่วนมากเนี่ย ไม่ค่อยได้ทำใจให้สงบ แล้วไม่ค่อยนึกว่าจะทำใจให้สงบซ้ำเสียด้วยนะ อันผู้อยู่ครองเรือนทั้งหลายส่วนมากเท่าที่สังเกตดูแล้ว ว่าอย่างนั้นก็เพียงแต่ว่าไปจุดธูปเทียนบูชาพระแล้วกราบ พระไหว้พระนิดๆหน่อยๆแล้วก็ นอนเท่านั้นเองเนี่ย ซึ่งว่าคิดว่าจะ ทำความเพียรทำใจให้สงบลงเป็นหนึ่งอย่างเนี้ยจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอก เว้นเสียแต่ผู้ที่เข้าใจ แนวทางปฏิบัติ อย่างว่านี้แล้วนั่นเออจึงจะตั้งอกตั้งใจ นั่งสมาธิให้ถูกแบบดังกล่าวมานี่นะ แล้วก็ เจริญ อานาปานสตินี่ให้ มั่นคงจนว่าใจมันสงบลงเป็นหนึ่ง มันควรทำ แท้ๆการภาวนานี่นะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสำเร็จแล้วด้วยใจ ทีนี้ถ้าว่าใจมันไม่ดีแล้ว มันก็เลยไม่ดีหมดทุกอย่างเลย อะไรมันอยู่ที่ใจนี่หมดทั้งนั้นแหละ ถ้าใจหลงแล้วอย่างนี้มันก็หลงไปหมดมันเห็นผิดไปหมดเลย เช่นอย่างว่า ใจนี่นะมันเห็นไปว่าทำบุญไม่ได้บุญทำบาปไม่ได้บาปอย่างนี้นะ มันก็งดเลยงดทำบุญนะ บาปก็ไม่ละแล้ว เพราะว่าทำไปแล้วมันมันไม่ได้บาปมันจะละมันทำไมอ่ะนั่นแหละ บุญจะทำไปทำไมทำแล้วมันก็ไม่ได้บุญอะไร ทำเสียเปล่าเฉยๆมันเกิดเห็นผิดขึ้นมาอย่างนี้แล้วมันก็ แล้วแล้วไม่ทำบุญแล้วไม่ละบาปแล้ว ชีวิตนี้ก็เรียกว่าอยู่ไปตามยถากรรมเท่านั้นเอง ไม่ต้องขวนขวายอะไรไม่ต้องฝึกตน ให้เจริญขึ้นไป อะไรเลยแหละ ผู้เช่นนั้นน่ะเรียกว่าอาศัยตั้งแต่บุญเก่า ที่ตนทำมาแต่ชาติก่อนนู้นอยู่เท่านั้นเองเนี่ย นั่นแหละอาศัยบุญเก่า เมื่อตนเห็นผิดไปอย่างนั้นแล้ว ตนอยู่อย่างนี้ก็สบายแล้วนี่ จะไปขวนขวายอะไรนั่งหนาอีก นี่คนเห็นผิดมันต้องไปอย่างนั้นนะ ที่แท้เราตน เพียงแต่เสวยผลบุญของเก่าที่ตนทำมาแต่ชาติก่อนนู้น ทีนี้เพราะว่าบุญเก่านั้นหมดลงแล้ว ก็ไม่มีที่จะอาศัยต่อไปแล้วไม่ได้สร้างบุญใหม่ไว้ พอตายลงอย่างนี้มันก็ จิตวิญญาณดวงนี้มันก็เป็นสัมภเวสีแล้ววันนี้เล่ร่อนไปหาที่เกิดไม่ได้เลย เพราะว่าไม่มีบุญนะ ไม่มีบุญ ถ้าบังเอิญว่าไปทำบาปเข้าไปอย่างนี้มันก็ไปสู่ทุคติแล้ว มันมันจะเล่ร่อนอยู่ในโลกอันนี้ไม่ได้ดอกถ้าคนมีบาป บาปก็ฉุดเอาไปสู่นรกอบายภูมินู่น ให้พากันคิด อันที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้พุทธบริษัท ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ภาคเพียรพยายามสั่งสมบุญกุศล ให้มากขึ้นนี้เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะว่าจิตดวงนี้จิตของปุถุชนเนี่ย มันมันเอียงไปได้ง่าย ถ้าหากว่ามี เหตุอะไรมาจูงใจให้เอียงไปทางบาปมันก็เอียงไปเลย ไม่ใช่มันจะตั้งมั่นอยู่แต่ในบุญอย่างเดียวเท่านั้น พอประมาทเท่านั้นแหละ มันก็เอียงไปทางบาปได้ทันที นี่จิตของปุถุชนเป็นอย่างนั้น ดังนั้นจึงอาศัยการคบหาสมาคม เป็น เป็นหลักสำคัญทีเดียว ปุถุชนคนเราธรรมดานี่นะ คบคนเช่นใดก็เป็นเช่นคนนั้น ถ้าไปคบนักปราชญ์บัณฑิตผู้ประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจ ก็เลยกลายเป็นนักปราชญ์บัณฑิตไปตามผู้ที่เราเคารพนับถือนั้น ถ้าไปคบคนพาลสันดานหยาบ ไม่กลัวบาปกลัวโทษต่างๆ คนพาลมันก็ชักจูงให้ทำบาปเข้าไป ใจก็เลยชอบไปกับบาปทีนี้ เบื่อบุญมานี่ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะ เพราะคนเรานี่เราก็รู้กันดีอยู่นี่เราอยู่คนเดียวไม่ได้ในโลกอันนี้ เราก็รวมกันเป็นหมู่เป็นคณะอย่างนี้เลย อาศัยทัศนะคือความเห็นมันตรงกัน เมื่อมีความเห็นตรงกันเราก็รวมกันได้ อ้าวเราเห็นกันว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอย่างนี้ เราก็ชักชวนกันมาทำดีอย่างที่ <coughs> เรามาจำศีลฟังธรรม <coughs> เจริญเมตตาภาวนา อยู่ในวัดวาอารามอย่างนี้แหละ อันนี้แสดงว่าทั้งหมดนี่นะเรามีความเห็นตรงกันเลย ตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอย่างนี้ ไอ้ทำดีได้ดีมีความสุขเป็นผล ทำชั่วได้ชั่วมีความทุกข์เป็นผล เราเห็นกันอย่างนี้ไม่ใช่เหรอนั่นแหละ ดังนั้น จึงได้กลัวความชั่วว่านี้เกลียดต่อความชั่ว ไม่ปรารถนาที่จะทำชั่ว เราก็รวมหัวกันมาทำดี โน้มใจมาทางทางดี ทำความยินดีในบุญในกุศลทำความยินดีในคุณพระรัตนตรัย ให้เต็มที่ เพื่อป้องกันไม่ให้บาปมันแทรกแซงเข้ามา นี่ถ้าเรายึดบุญยึดคุณอันนี้เป็นที่พึ่งไว้แล้ว บาปมันก็ไม่มีโอกาสที่จะมาครอบงำจิตใจได้ ก็ขอให้พากันเข้าใจ การปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่ ก็เพื่อมุ่งที่เราจะสะสมบุญกุศลไว้ในใจให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพื่อไม่ให้บาปมันมาแทรกแซงครอบงำจิตใจได้ เพราะบาปกับบุญนี่มันเป็นศัตรูกัน อันชีวิตของปุถุชนนี้ ถ้าหากว่าบุญมีกำลังเหนือบาปบุญก็เอาชนะบาปไปได้ ถ้าบาปมีกำลังเหนือกว่าบุญบาปก็เอาชนะบุญไปได้ มันเป็นอยู่อย่างนี้นะอย่าพากันนิ่งนอนใจ ฉะนั้นเราต้องสร้างบุญกุศลไว้ในใจให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แล้วเราก็จะไม่ตกเป็นทาสของบาปกรรมความชั่วต่างๆ เป็นอย่างนั้น เรามาสร้างปัญญาให้เกิดให้มีขึ้นในใจ ให้ได้ ผู้ใดมีปัญญาก็เอาตัวรอดจากทุกข์ภัยในสงสารนี้ได้ เพราะว่าการละบาปไม่มีใครละให้ใครได้ การทำบุญก็ไม่มีใครทำให้ใคร ต่างคนต่างใช้ความสามารถของตนความฉลาดเฉลียวของตน ผู้มีปัญญามันก็มองเห็นบาปได้ชัดๆเหมือนอย่างบุคคลมีตาไม่มัวไม่ฝ้าไม่บอดนี่แหละ มองดูอะไรก็เห็นได้ชัดเจนดีอย่างนั้นนะ อันนี้ผู้มีปัญญาตาใจก็อย่างนั้นแหละ มองเห็นบาปได้ชัดเจนเลย เมื่อมันมองเห็นชัดอย่างนั้นแล้วมันก็ไม่ทำแล้วคนเรา แล้วก็มองเห็นบุญได้แจ่มแจ้งเลย มองเห็นบุญได้ว่าเป็นทรัพย์ภายในเป็นทรัพย์อันประเสริฐจริงๆตกน้ำก็ไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้โจรลักเอาไปก็ไม่ได้ ถ้ามันมองเห็นด้วยปัญญาอย่างนี้แล้วใครจะไปวางบุญแบบนี้นะนั่นแหละ ใจอยู่กับบุญและชีวิตแต่ละวันแต่ละเวลาแต่ละนาที เราอยู่กับบุญ ไม่ยอมอยู่กับบาป ให้ทำใจลงไปอย่างนั้น เรายึดเอาบุญแหละเป็นที่พึ่งอยู่ตลอดเวลาเลย คนมีบุญย่อมเปี่ยมไปด้วยเมตตากรุณา คนไม่มีบุญนั้น ย่อมหนาไปด้วยความโกรธความพยาบาท มันเป็นคู่กันอย่างนี้ อันความโกรธกับบาปอกุศลนั่นนะเป็นคู่กัน อันเมตตากรุณากับบุญกุศลเป็นคู่กัน ลองสังเกตดูจะจริงไหม <coughs> เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วก็ให้พึ่งพากัน บำเพ็ญคุณธรรมเหล่านี้ให้เกิดควบคู่กันไป เช่นอย่างเราทำทานอย่างนี้นะ ทำทานแก่พระภิกษุสามเณร อย่างนี้ทายกทายิกาก็เพราะมีความเมตตา เอ็นดูพระภิกษุสามเณร ซึ่งเป็นผู้สละบ้านเรือน ละ จากการค้าการขายการหาเงินหาทองแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง มีชีวิตเนื่องอยู่ด้วยชาวบ้าน ทายกทายิกา ผู้มีปัญญามองเห็นแล้วก็เกิดเอ็นดู สงสาร ก็จึงยอมสละจตุปัจจัยทายทานออกมาบำรุงพระภิกษุสามเณร ก็จึงได้บุญได้กุศลเกิดขึ้นในจิตใจ นี่เมตตานะเป็นอย่างนี้แหละ มันทำให้บุคคลได้สร้างบุญสร้างกุศล อ้าวผู้ที่มาเห็นพ่อเห็นแม่ของตน ว่ามีพระคุณอันสูงส่ง ได้ให้ตนเกิดมาเป็นคนแล้วได้เลี้ยงดูปูเสือแสนยากแสนลำบาก กลัวว่าจะเจริญวัยใหญ่โตมาได้ปานนี้ คิดอย่างนี้ก็เมตตาปรารถนาจะให้มารดาบิดาเป็นสุข ก็เป็นผู้ไม่ประพฤติชั่วเลวทรามแบบนี้ ตั้งหน้าทำความดี ขยันหมั่นเพียรหาเงินหาทอง ได้เข้าของเงินทองมาแล้วก็บำรุงมารดาบิดาให้เป็นสุขไป นี่ความเมตตานะเป็นอย่างนี้แหละเป็นเหตุให้คนเรานั้น ได้รู้จักบุญรู้จักคุณผู้มีอุปการะแก่ตน แล้วก็ได้ตอบบุญแทนคุณท่าน มารดาบิดาก็ได้มีความสุขเพราะมีบุตรธิดา อันประกอบไปด้วยคุณธรรม บุตรธิดาก็มีความสุขความเจริญได้เพราะมารดาบิดา เป็นผู้มีเมตตาพรหมวิหารต่อบุตรธิดา ได้ขวนขวายช่วยเหลือบุตรธิดาที่ยังเล็กยังน้อย ยังพึ่งตัวเองไม่ได้ มารดาบิดาก็อุปถัมภ์บำรุงให้ได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาความรู้ ความสามารถในการทำมาหาเลี้ยงชีพ นี่ถ้อยที่ถ้อยต่างคนต่างมีเมตตาต่อกันอย่างนี้ ก็จึงนำความสุขความเจริญมาให้ ในตระกูลหนึ่งหนึ่งนะถ้าหากว่า มีคุณธรรมด้วยกันทั้งสองฝ่าย ฝ่ายบุตรธิดาก็ตั้งอยู่ในกตัญญูกตเวทิตาธรรม ฝ่ายมารดาบิดาก็ตั้งอยู่ในพรหมวิหารธรรมต่อบุตรธิดาของตน เช่นนี้แล้วตระกูลนั้นก็ย่อมเจริญรุ่งเรืองไปได้ ทั้งสมบูสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วย โภคทรัพย์สมบัติอันเป็นสมบัติของโลกนี้ แล้วทั้งได้สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยธรรมสมบัติหรือกุศลสมบัติ อันจักอำนวยความสุขให้ทั้งโลกนี้ทั้งโลกหน้า ก็จะ เจริญรุ่งเรืองขึ้นในจิตใจ ก็เช่นนี้แหละการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี้ ขอให้พากันเข้าใจ เมื่อเราเข้าใจได้อย่างนี้แล้ว ก็ให้พึ่ง รู้จักผลแห่งบุญแห่งกุศลนี้ ให้มันแน่ชัดในใจเลยว่า บุญกุศลนี่เมื่อเราสะสมให้มากๆขึ้นไปแล้วนะ มันจะทำให้เรามีสติมีปัญญา มองเห็นโลกนี้เป็นของไม่จีรังยั่งยืน เป็นของน่าเบื่อน่าหน่าย เต็มไปด้วยทุกข์เต็มไปด้วยภัยอันตรายต่างๆ นี่อำนาจแห่งบุญกุศลเมื่อมันสูงขึ้นไปแล้ว มันจะดลจิตใจของเราให้ เห็นทุกข์เห็นภัยในสงสารดังกล่าวมานี่ ผู้นั้นก็จะได้พยายาม อบรมฝึกฝนจิตตัวเองให้มีความรู้ความเห็นยิ่งขึ้นไปโดยลำดับ จนกว่าจะบรรลุถึงจุดหมายปลายทาง ดังแสดงมา ขอยุติลงเพียงเท่านี้